เริ่มทำใหม่ๆ ฉันทำครั้งแรกก็ได้ผลผลิตออกมานิดหน่อย ถ้าเราเก่งขึ้นนะ มันก็จะได้เยอะเด้อทุกคน แนะนำสินค้าดีๆ ชุดเชื้อเห็ดฟาง ชุดสี่ก้อน แถมฟรีอาหารเสริมด้วยนะทุกคน คือวิธีการทำง่ายมากๆ เพื่อนๆ คือมันทำแบบง่ายๆ มากเลย แค่มีตะกร้า มีฟาง แล้วก็มีเชื้อ แค่นี้เองก็จะสามารถเพาะเห็ดออกมาให้เราได้กินแล้วก็ได้ขายด้วย รสชาติดีมากๆ เลย เพราะว่าเราเพาะเอง เราก็ไม่ใส่อะไรมากนะเพื่อนๆ วิธีทำเขาจะมีคู่มือบอกอย่างละเอียดเลยเพื่อนๆ ชุดเชื้อเพาะเห็ดกันแบบง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะ ชาวบ้านอย่างเราก็สามารถที่จะทำกันได้ แล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้จริงนะเพื่อนๆ ต้นทุนก็ไม่ได้แพงมากมาย 100 กว่าบาท นี่จ้ะ ติดดอกออกมาแบบนี้เลยนะ ใครที่สนใจกดกันที่ตะกร้าด้านล่างคลิปได้เลย ส่งฟรี แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะทุกคน